สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Mindiary tarot นะคะ วันนี้มามาทำคลิปราศีต่อเลยอีกสองราศีเนาะ อันนี้จะเป็นของราศีกุมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สถานะความรักความสัมพันธ์ คนโสด คนมีคู่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อ่ะ คนมี คนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดราศีกุมนะคะ ขอดูช่วง energy อดีตที่ผ่านมาจนตอนนี้พวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ คุณได้ Knight of Swords นะคะ Two of Cups The Empress นะคะ The Moon เจ็ดไม้เท้า โอเค อืม สำหรับคนโสด คนโสดชาวราศีกุมนะคะ โอเค ไม้รู้สึกว่าคุณ คุณมีความคิดถึงนะคะ มีความคิดถึงในรักครั้งเก่า คนรักที่มีความผูกพันกันมานะคะ อืม มีสองกรณีนะที่ไม้ตีนะคะ กรณีแรกเนี่ยก็คือ <coughs> ขอโทษค่ะ ชาวราศีกุมคนโสดเนี่ย เป็นช่วงที่ผ่านมาที่คุณเนี่ยค่อนข้างคิดถึงในความสัมพันธ์ครั้งเก่า คนรักครั้งเก่าเนี่ย มันมีความผูกพันกันมาพอสมควรเลยนะคะ อืม แต่เหมือนกับว่ามันค่อนข้างมีอุปสรรคพอสมควรเนาะในความสัมพันธ์แล้วก็มัน บางอย่างมันไม่ได้เป็นตามที่ที่เราหวังหรือ หรือแบบตั้งใจอะนะคะ ก็มีการห่างเลิกลากันไปนะคะ อืม อาจจะมีการติดต่อกันมาบ้าง แต่มามาแบบ มาแค่เหมือนมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะ เหมือนสถานะมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ อ่า แต่คือคุณหรือเขาเนี่ยก็ก็ยังมีคุณในใจเป็นที่หนึ่งอยู่ณตอนนี้ คือยังไม่ได้มีใครหรือว่ามันจะห่างหายทางความรู้สึกกันไปอะไม่เลยนะคะ อืม กับอีกเคสหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นคนโสดเลยที่ไม่ได้มี energy ในเรื่องของคนเก่านะคะ ก็เป็นไปได้ว่า คือ คุณเนี่ยอาจจะเริ่มมีใครเข้ามาในชีวิตแล้วแหละนะคะ แล้วก็มามอบความรักความจริงจังจริงใจให้กับคุณ แต่คุณเนี่ยยังไม่มั่นใจในตัวเขานะคะ อ่า อาจจะด้วยการกระทำที่ คุณอาจจะต้องขอไต่ตองไปอีกนะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างกลัว กลัวในความรักก็เป็นได้ นะคะ ว่าจะต้องผิดหวังหรือไม่เป็นแบบที่หวังอีก มายขอดูเดือนเมษานะคะ จะเป็นอย่างไร The Tower นะคะ หนึ่งถ้วย ว้าว โอเค สองไม้เท้านะคะ เจ็ดถ้วย The Star อืม อ่า สำหรับบางคนนะคะ ในช่วงเดือนเมษา คนโสดคะ เอ่อ จะมีเหตุการณ์ที่คุณน่ะคาดไม่ถึง เป็นไปได้นะคะว่าบาง energy คนโสดราศีกุมภ์ คนเก่าๆของคุณอาจจะกลับเข้ามา ชัดเจนขอคืนดีกับคุณนะคะ อ่า อยากจะขอเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นะคะ อืม กับอีกกรณีนะคะ ถ้าไม่ได้มี energy คนเก่า นะคะ ก็คนที่ยังไม่ได้เจอ น่าจะได้เจอในเดือนเมษา สำหรับคนโสดชาวราศีกุม เป็นรักที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ เขาเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เขาคนนี้เนี่ยมี choice นะคะ จริงๆเขามี choice มีคนเข้าหาเขาหรือเขาสามารถที่จะเลือกใครก็ได้ แต่เขามาสนใจคุณนะคะ เพราะคุณเนี่ยดูแบบ เฉิดฉายอะ ดู ดูแบบว่า เอ่อ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็คือดูดี ผู้ชายก็คือ ดูแบบ ดูถูกสเปคเขาอะไรเงี้ยนะคะ อืม เขาค่อนข้างที่จะ มองคุณว่าแบบเป็นคนในสเปคที่เขาแบบสรรหาเลยอะ ใช่ มันไม่ไม่ใช่มันอ่ามันไม่ใช่แค่แบบเรื่องรูปร่างหน้าตานะ แต่ว่ามันมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะดึงดูดเขานะคะ ขอเปิด Romance Angel นะคะ Let your friend help you นะคะ Ask for and accept support from the others. โอเค ถ้าเป็นในเรื่อง energy คนเก่าเป็นไปได้นะว่าเขาอาจจะสื่อสารให้เพื่อนมาสื่อสารกับคุณน่ะ หรือ เข้าทางเพื่อนคุณ whatever สักอย่างนะคะ อืม เพื่อที่จะ คืนดีหรือสานสัมพันธ์นะคะ This could be the one. Wow. You already met the romantic partner you seek นะคะ บอกเลยนะว่าถ้าเป็นในเรื่องราวคนใหม่ energy คนใหม่ที่เข้ามาหาเพื่อนๆเนี่ย คนนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่ใช่เลย คนนี้เท่านั้นเลยนะคะ อืม อืม โอเค separation energy ค่อนข้างชัดเลยนะ ในเรื่องคนเก่าเนี่ยนะ เอ่อ อย่างที่บอกมันมีสองเคสเนี่ย แต่ค่อนไปทางเคส ถ้ามีคนเก่าอยากจะกลับมาหาเพื่อนๆ ใช่ ตอนนี้เหมือนเพื่อนๆเลิกหรือแยกกันไป แค่ทางกายนะ แต่ความรู้สึกเชื่อมโยงอ่ะมันยังมีอยู่นะคะ แล้วเป็นไปได้เลยว่าในเดือนเมษาเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณนะคะ อืม ในชาวคนโสดราศีกุมนะคะ ขอดูลัคนา ราศีนะคะ ที่ส่งผลกับชาวคนโสดราศีกุม ทอรัสนะคะพฤษภ เวอร์โกราศีกัน ซาจิทอเรียสราศีธนูนะคะ โอเค เดี๋ยวมาจะไปต่อความสัมพันธ์คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ราศีกุม ต่อกันที่สถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีกุม ขอดู energy คุณกับคู่ของคุณในช่วงที่ผ่านมานะคะ The Fool นะคะ The Lovers สองเหรียญนะคะ แปดเหรียญนะคะ อ่ะแปดเหรียญมากับแปดดาว เออ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีกุมนะ หน้าไพ่ที่มายเห็นนะคะ บางเคสกรณีนะ ต้องบอกก่อน คือมายรู้สึกว่าคุณหรือเขาเนี่ยมีตัวเลือกในความสัมพันธ์นะคะ ก็คือ เอ่อ ถ้าเขาคุยกับคุณ เขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว อาจจะมีใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะ หรือตัวคุณก็ได้สลับกันนะคะ เหมือนเหมือนกับมีช้อยเป็นทางเลือกนะคะ แล้วยังไม่ได้ตัดสินใจนะที่จะลงเอยกับใครนะคะ อืม มันเป็นการแบบแบ่งอะ แบ่งเวลา แบ่ง แบ่งเวลาให้มันไปได้ระหว่างคนสองคนนะคะ อืม แล้วก็พยายามแบบทำให้ได้ด้วยนะ อ่า ให้ทั้งความสม่ำเสมอนะคะ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่แน่นอน ไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกของคุณหรือเขา ฝ่ายที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความชัดเจนนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ มันมีความอึดอัดอยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะคะ อืม เหมือนกับว่า บางอย่างเหมือนเราก็ยังรู้สึกไม่เข้าถึงเขานะคะ หรือเขาไม่เข้าถึงเราอ่ะ อ่า โอเค มาขอดูเดือนเมษา คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรนะคะ กับชาวราศีกุมนะ Page of Cups King of Cups The Star อ้าว Death นะคะ Death คืออะไร สามไม้เท้า เออ ในเดือนเมษา บางเคสกรณีบอกเลยว่าจะมีการตัดสินใจเลือกนะคะ อะไรที่เป็นความสัมพันธ์คนคุย เราสองสามคนเนี่ย คิดว่าน่าจะมีคนที่เลือกนะคะ กรณีแรกเลยเนี่ยก็คือ เลือก เลือกเรานะคะ อ่ะ ถ้า energy ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะ มองว่าเขาจะเทใจความรู้สึกให้กับเรานะคะ อืม แต่บางกรณี อาจจะไม่ต้องการรอแล้ว คุณอาจจะเป็นฝ่ายเลือกจบความสัมพันธ์คนคุย นะคะ อ่า ถ้าเขายังไม่ชัดเจนอะนะ บางคนอาจจะถึงขั้นแบบว่า คุยตกลงกันใหม่อะ แล้วก็เปลี่ยนสถานะไป อาจจะกลับเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักนะคะ อืม มีสองช้อย นะคะ เท่าที่เห็นในหน้าไพ่เลยนะคะ อืม ก็คือ ไม่เขาเลือกคุณ ขยับไปอีกสถานะหนึ่งก็ คุณเลือกที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป นะคะ อือฮึ โอเค มายขอเปิด Romance Angel นะ ว่ามันทิศทางแนวโน้มไปทางไหน Keep an open mind นะคะ Your soulmate may differ from your usual type and expectation เออสำหรับคนคนนี้เนี่ย ก็คือเหมือนที่ผ่านมามัน มันมีการเปิดใจนะ เปิดใจ หมายว่าบางคนรับรู้นะว่าเขามีตัวเลือกหรือมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน คือมาคุยมากกว่าคุณนั่นแหละ นะคะ ซึ่งคุณก็เปิดใจยอมรับและเข้าใจในสถานะ เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรชัดเจน ยังไม่ได้ตกลงกันเป็นแฟนกัน หรือมีคอมมิตเมนต์นะคะ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา หรือมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ อ่ะ Retreat it's time to disconnect from the world อืม โอเค มันค่อยๆชัดขึ้นนะ มารู้สึกเป็นไปได้อะว่าบางกรณีบางเคสเนี่ยก็คือเขาทุ่ม หันมาทุ่มเทหรือเทความสนใจให้กับคุณมากขึ้นแล้วนะคะ มันรู้สึกเหมือนจะ จากที่มันแค่อ่ะที่มันกว้างเนี่ย นะ มันค่อยๆกระเถิบกระเถิบเข้ามา มันรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ รู้สึก ก็คือจะมีคุณเนาะ อ่ะ True Love มา โอเค มันเป็นไปได้แหละว่า สุดท้ายเขาจะตัดสินใจเลือกที่จะมีความสัมพันธ์ต่อไปข้างหน้ากับคุณนะคะ แล้วมันพัฒนาเป็นรัก แท้ได้นะคะ เขาอาจจะมองว่า เขาดูรอบ คร่าวๆแล้ว หรือตัวคุณน่ะ ทั้งคู่นะคะว่า โอเคมันไปกันต่อได้ในเรื่องความเข้ากันนะคะ ในเรื่องทัศนคติอะไรแบบเนี้ย นะ มันน่าจะจูนติดกันได้ง่าย ก็ this is the romance of the lifetime นะคะ True Love ก็มา โอเค ตอนแรกนึกว่าจะ จบไม่ค่อยดี หรือว่าดูเป็นไปได้ ได้ยากนะคะ แต่ออกมามีแนวโน้มนะในเคสที่ จะสมหวังในความรักกับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูลัคนาราศีค่ะ แคปริคอร์นราศีมังกร Aries ราศีเมษ aquarius ราศีกุมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาจะไปต่อกันที่ คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ค่ะ มาต่อสถานะคนมีคู่ค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ขอดู energy คุณและคู่ของคุณหน่อยนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา ขอดู energy คนมีคู่ค่ะ เก้าเหรียญนะคะ โอ้ The Sun Justice โอ้ย True Love อะ ไพ่สวยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ขออีกใบหนึ่ง คนมีคู่ชาวราศีกุม คนมีคู่ชาวราศีกุมค่ะ อ่ะ โอเค เจ็ดดาบ คืออะไรเนี่ย อืม ส่วนสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกุม <laughs> เดี๋ยวนะ มันขึ้นห้าดาบ เอ่อ ขอตีเป็นสองเคสเนาะ <laughs> เช่นเคย เอ่อ เคสหนึ่งเนี่ย มารู้สึกว่าคู่กับคุณเนี่ยค่อนข้างมีความผูกพันแล้วก็รักกันมากๆนะคะ แต่ โอเค มันอาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่ยังไม่เอื้ออำนวยในชีวิต รักของคุณกับคู่ของคุณนะคะ อาจจะด้วยเรื่อง เอ่อ วุฒิภาวะหรือว่า หรือว่า ทางคนรอบข้างผู้ใหญ่ นะ เอ่อ แต่คุณนะมีความรักที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มั่นคงอะ คือบางคนนะคะ แอบ คือไม่ใช่แอบหรอก แต่เหมือนกับว่า เอาพูดผิด อันนี้ไม่ใช่เจ็ดดาบ อันนี้ห้าดาบ แต่บางคน อ่า บางเคสเนี่ยก็คือ เหมือนตัดสินใจกันเองกับคู่ของคุณนะ อาจจะไปผูกมัดกันด้วยกันไปจดทะเบียนสมรสกันก็ได้นะคะ อืม หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ คู่ของชาวราศีกุมเนี่ยเขาค่อนข้าง มั่นคงชัดเจนกับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ เขาพยายามที่จะ เหมือนเขาไม่เขาพยายามที่จะทำความรักเนี่ยให้มันเป็นจริง ก็คือเป็นรักในอนาคต เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขามากนะคะ การที่เขาจะจะได้คุณ ในระยะยาวในชีวิตเนี่ย เขาจะต้องไม่ยอมแพ้อะเขาจะต้องแบบ เขาต้องทำทุกอย่างให้มันโอเค สำหรับคุณและและเขา ด้วยนะคะ ในเรื่องปัจจัยรอบด้าน นะ อืม โอเคนะ ขมายขอดูใน เดือนเมษายนจะเป็นอย่างไร เดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรคะ คุณและเขาเนี่ยก็คือมีความรักที่มีความรักที่เท่าเทียมกันนะคะ โอเค เจ็ดเหรียญขึ้น โอ้ สิบไม้เท้าเลย โอเค Page of Pentacles อืม Two of Swords โอเค โอ้ว้าว หกดาบ อย่างนี้ค่ะ เออ อย่างที่บอกข้างต้นนะว่าคนของคุณ คู่ของคุณหรือตัวคุณเนี่ย ก็คือพยายามที่จะ ทำทุกสิ่งอย่างให้มันโอเค ที่จะคีปความสัมพันธ์นี้ไปได้ยาว จริงจังหนึ่งขั้นอนาคตเลยนะ ใช่ค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องเงินทรัพย์สิน เรื่องการงานนะคะ ความรับผิดชอบต่างๆในชีวิตเนี่ย เขาทุ่มเทมากเลยนะ ค่อนข้างทำงานหนักนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คู่ของคุณด้วยเนาะ อืม หรือตัวคุณนะคะ สลับเอา เอ่อ เขาอาจจะเคยคิดมากคิดหนักนะคะ ว่าจะต้องจัดการยังไงต่อ มีความสับสนบ้าง แต่มันไม่แล้วนะคะ สองดาบก็คือเขาปิด ปิดตาปิดการรับรู้ทุกอย่างแล้ว คือเขาตั้งมั่นแล้วว่าเขาจะไปข้างหน้ากับคุณให้ได้ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหนทางอะไรเนี่ย เขาจะพยายามให้มันเป็นจริงนะคะ เออ โอเค ขอดู Rose Angel นะคะ ว้าว passion ค่ะ เขามี passion กับคุณมากเลยนะ Allow your heart and soul to sing with joy อะ บอกเลยอย่างที่บอกนะว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความผูกพันความสัมพันธ์กันลึกซึ้งมากเลยนะคะ อ่า มันแล้วมันก็เป็นรักที่เท่าเทียมกันอะ เขารู้สึกมากเท่าไหนคุณก็รู้สึกกับเขามากเท่านั้น คุณรู้สึกกับเขามากเท่าไหนเขาก็รู้สึกกับคุณมากเช่นกันนะคะ We're waiting for โอ้โห divine timing is at work in your life love life นะ ก็คือมันคุ้มค่าแน่นอน ที่จะรอคนคนนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะ Heart to heart conversation นะคะ Honestly discuss your feeling with each other สื่อสารกันด้วยหัวใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ความรักที่คุณแน่นแฟ้นกันทั้งสองคนเนี่ย จะนำพาไปสู่สิ่งที่ต้องการได้แน่นอนนะคะ ขออ่าลัคนาราศีนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่มีผลกับคนมีคู่ชาวราศีกุม Aries ค่ะ ราศีเมษ Virgo นะคะ ราศีกันและ Libra ค่ะ ราศีตุลนะคะโอเคค่ะ จบแล้วนะคะกับทุกสถานะความสัมพันธ์ ชาวราศีกุม เหลือคลิปสุดท้ายแล้วก็คือราศีมีน เดี๋ยวมาจะไปทำต่อเลยนะคะ